จังหวัดนครราชสีมาได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ขณะที่ทางกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้นำกำลังพลจิตอาสาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์วัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่วัดพระนารายณ์วรวิหาร อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา พระธรรมวรนายกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 ประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์จำนวน 10 รูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์อนุโมทนา พร้อมถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยนายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธี เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงถึงความจงรักภักดี พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เป็นมิ่งขวัญของประชาชนสืบไป
ในขณะที่กองพันทหารม้าที่ 8 กรมทหารม้าที่ 7 และกองพลทหารม้าที่ 3 ได้จัดกำลังพลชุดจิตอาสาเข้าพัฒนาทำความสะอาดที่วัดพายัพตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดพัฒนาศาสนสถานปรับภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณวัดเพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงามตลอดจนสร้างสภาพแวดล้อมภายในวัดให้พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญที่วัดได้มีความปลอดภัยเฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับ